ตากแดดอาทิตย์หนึง แล้วล่ะเปิดถ้ามีเวลาหลายนะเปิดน้ำใส่ไว้ให้หญ้าขึ้นแล้วปั้นอีก เวลาเราปลูกแล้วหญ้าบ่หลาย
อืม
ถ้าเราเราฟ้าวเนาะต้องการลงไปก็ปลูกเลย แต่ว่าหญ้าหลาย
อืมสบายดีมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งอัน เป็นหยังเนาะสองผัวเมียหนึ่งของเพิ่นนี่คือว่าอั่นเฮ็ดสวนได้หลายปานนี้เนาะซึ่งว่าสวนนี้บักกว้างๆเป็นตั้งสี่สามสี่ไร่เนาะเบิ่งสวนเพิ่นพุ่นเฮ็ดมะเขือสองลุ่มมันมีสาลีมีหยังบักหลายๆไปพุ่นเนาะหลายอย่างพุ่นฮอดต้นไม้พุ่นละเนาะฮอดหลังคาสีแดงพุ่นอุปกรณ์คู่ใจของเพิ่นนี่เห็นบ่มันบ่ได้ยากเลยนะเวลาขุดนานนะแล่นไปเลยเห็นบ่จะเป็นเขี้ยวคือคาดนานี่แล้วก็ปั้นเลย ละเอียดไปเลยนี่เห็นบ่เห็นบ่เพื่อนๆเนี่ยสังเกตเบิ่งดินนี่ดินจะยงละเอียดไปเลย ถือว่าสามารถเฮ็ดได้หลายได้มันมีเครื่องอุปกรณ์แบบนี้บายดีอาจารย์
สบายดีสบายดี
โอ้เป็นจังได๋บัดนี้หลังจากนานเฮาปั้นแล้วนี่เฮาเฮ็ดจังได๋บัดนี้
ก็
เปิดน้ำใส่เลยบ่
ถ้า บ่ตัวนี้เราอยากหดสลัดซื่อๆ
โอ
เราธ
้
รรมดาก็ต้องปะไว้จักหน่อยสองสามมื้อแล้วก็ปั้นลำอีกถ้ามีแนวผักื
อ ม
สิลงหยังเราก็ลงผักกาดบ่สลัดบ่หรือว่าหอมบัวหอมป้อมบ่แล้วแต่
โอ้ปั้น
ตอนนั้นเราก็ปั้นลำอีกหั่นน่ะปั้นอีกเทื่อนึง
ปั้นสองรอบเนาะตัวนี้สามว่ะ
ตัวนี้ฮอบเดียว แต่ว่าบัดเราสิลงเครื่องปลูกหั่นน่ะปั้นอีกบัดนึงแล้วก็แล้วก็แป้งนาน
โอ้ถือว่าละเอียดเลยเนาะ
อ่า
ในเรื่องในเรื่องตัวนี้นะแล้วบัดนี้ประมาณจักอาทิตย์ก็จังปลูก
อ่าอาทิตย์หนึงก็ได้สองสามมื้อก็ได้ใครคักแท้มันตากแดดอาทิตย์หนึงแล้วล่ะเปิดถ้ามีเวลาหลายนะเปิดน้ำใส่ไว้ให้หญ้าขึ้นแล้วปั้นอีก เวลาเราปลูกแล้วหญ้าบ่หลาย
อืม
ถ้าเราเราฟ้าวเนาะต้องการลงไปก็ปลูกเลย แต่ว่าหญ้าหลาย
อืมเทคนิคของเรานี่สมมุติว่าตัวนี้เนี่ยปลูกสลัดเนาะต่อไปเนี่ยเราสิปลูกหยังสลัดคือเก่าบ่
เออบ่อ่าใส่สลัดแล้วก็ใส่ผักกาดแล้วก็ใส่หอมบัวใส่หอมป้อมใส่ผักบงผักโหมแล้วก็กลับมาใส่สลัดอีกได้
โอ
หรือว่าใส่ผักกาดแล้วกลับมาใส่สลัดอีกก็ได้จังซี้นะ
้ สลับกันเนาะ
เออ แบบว่าหมุนเวียน
อื ม
ถ้าเราจำเป็นเราลงอีกเทื่อนึงก็ยังได้อยู่สลัดก็ยังได้
คันปลูกต่อแนวเก่าเลยนี่บ่คักปานใดเนาะ
บ่บ่ครับ
อืมๆนี่วิธีรดน้ำของเพิ่นก็ได้เห็นบ่เพื่อนๆพี่น้องบ่จำเป็นได้ไปอันลากท่อลากหยังรดนี่เปิดปวดว่าเดียวแล้วเลย ได้ทั้งเอิ้นว่าได้สองนานเลยเนาะ
นั่นล่ะ
นานนี้นานนี้เนาะตัวนี้ก็สายหนึ่ง
ตัวนี้ก็สายหนึงอีก
สายหนึ่งก็ได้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 
สองสองสองนาน
สองนานเลยคู่กันเลยเห็นบ่
อ่านั่นล่ะแต่ว่าถ้าว่าเราไปเฮ็ดเวียกเราต้องเปิดเทื่อละสายน้ำพอได้ขึ้นเรา
อื
บ่ทันได้ส่งได้ส่งใบก่อน
ม อืม
อ่าถ้าว่าเราต้องเปิดเทื่อละสายมันจะบ่หมดเลยกะว่าเป็นแล้วประมาณห้าหกนาทีว่าเจ็ดนาทีมาย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยๆ
ตัวนี้เราก็สิปลูกอีกเนาะจักหน่อยเนาะ
เออ
เออปลูกหยังตัวนี้บัดนี้ต่อไป
ยังบ่ทันรู้
ลองมันกันเนาะคิดมันกันเนาะ
อ่าบางทีก็สิลงผักบ้ง
โอ อืมอืมเอาละเอาละเอาละขอบใจหลายๆ
อ่าเข้าใจเข้าใจ